ARAM เนี่ยมันชอบเล่นนักเวทเพราะกูก็ชอบไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อะไรนี้
ในสุดกูก็ได้เล่นสักทีไอ้เหี้ยยังไม่เคยได้เล่นเลยแบบเนี้ย
เอ้ยโอเคแมป
เอฟเฟกต์พิเศษคืออะไรอะ
nerf แล้วด้วยเพราะว่าไม่ตาบอดละ
อันนั้น กูขอดูก่อนว่าน้องออกอะไรไปมั้ง เออกูตามไป
แต่นะมันมีนักเวทประมาณ88ล้านตัวโอเค
ตาติชีพ
อ๋อมันมีประตูอยู่ตรงนี้ปะโถเอ้ย
ขอสปอนเซอร์
เข้าแล้วเข้าเลยนะชน
ไหนประตู ไหนประตู
อ๋อ
ตรงนี้ตรงบ้านเนี่ย
เอ้ย เอา
มันเลือกจุดออกไม่ได้ด้วยเหรอ
กูก็อุตส่าห์เดินตามไปแทน
เลือกได้เลือกได้
เลือกได้ดิ มันก็เหมือนอารามเลยป่ะเอ้ยเหมือนไอ้เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อประตูติด cooldown
ไอ้แล้วอันนี้มันเข้าไปแล้วได้อะไรอ่ะ
เข้าไปแล้วข้ามฟาก
เข้าไป เข้าไปแล้วจะเก่งขึ้นเด็ก
ข้ามมาดิข้ามฟากเฉย
แบบแค่เนี้ยนะมันโง่จังวะไอ้เหี้ย
โอ้ยสัตว์
มีกิมมิคอื่นอีกป่ะแบบเนี้ย
มีตอนตายมึงจะตาบอด
อ่ะ
ฮะ
ๆฮะ
หมายถึงว่าแม่งแสบตามากแม่งม่วงมากอะ
อ๋อ ก็นึกว่าตอนตายจะติดแบบทีโม่ตาบอด
ทันบอกว่า
โอ้ย sorry thank you
พี่เองพี่เองพี่เอง
เฮ้ยกูจะเข้าแล้วนะ
เข้าเลย
โอ้ย
รัวๆ
เปียโก้อ๋อเปียโก้ไม่ของ
วีวีวี
โอ้โหวีเอโก้
ไม่แต่เปียโก้แม่งได้ร่างมาผิดเหี้ย
ดูวุ่นวาย
เอ้ย ขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย
ฮิวห้าวิน้องฮิวห้าวิ
เป็นดับเบิลโซ
แย่แล้ว
หรือว่าตอนนี้ให้ซันเล่นสายฮิวดีกว่าวะ
มันหิวไม่ขึ้นนะเพื่อน
เฮ้ยดิวิว้า สวยดิวิ
ไม่คือประเด็นคือ มันลดเปอร์เซ็นต์ฮิวอะ
นี่
แน่ลามอะนะ
สมาเยอะน้องน้องไม่ไหว
เฮ้ยอย่าคลิกไปข้างหน้าสิวะคลิกมาข้างหลัง
ไม่ไหวไม่ไหว
เออ
โอ้เกือบตายเหรอ
เอ้ยฮิวไม่ทัน
โหนัว
นัวจริง
นัวเหลือเกิน
ลัมเบิล เนี่ยบริโภค
มาลิกมา หน้าจอกูนี่เลือดสาดแดงฉานสุด
อีสลาดนี่ต้องโดนนะเอาจริง
โดนโดนหมดโดนหมดโอ้โห
เผื่อโดนจริงไอสัตว์กูโดน
พี่เองเอาพี่เองพี่เอง
ทีโซนดันสวย
ๆเชียร์พี่เอกด้วย
ไอโก้โดนกู อ๋ออย่าฆ่ากู
โกโก้ไอ้เชี่ยเซน่าไอ้เซน่าสัตว์โอ้ยรู้สวย เจ้ากูจะออกอะไร
มานากูหมดเกมนี้มีมานาหมดด้วยเหรอ
Moonstone
<laughs>
ไม่อยากออก Moonstone
เดี๋ยวคิว
ขอไปฮีลแป๊บ
กากอะ
เฮ้ยแต่วอลวิกเล่นวอลวิกมานาหมดได้ด้วยเหรอ
ไอ้ห้าวิฮิวทุกคน
เดี๋ยวคลายออกมา
เอ้ยอ๋อ
กูมีอันติละ
ตีกูกำลังจะขึ้นแล้วมึงกัน
แย่ละแย่แล้ว
อีกคีบมาสองตัวนี้ โอเค ถ้าแท็กโดนบอกนะกูอาได้เอาเซลาดก่อนได้ปะ เข้าเลยปะเซลาดโอ้ถึงบอกว่า
วีโก้
ได้
โอ้ยสวยสวยสวยน้องสวยสวยครับสวยครับน้อง
เซราฟีชามสี่
อะไรวะเนี่ย
ช่ำๆดับเบิลรูทขึ้น
อ๋อกลับบ้านไม่ได้ด้วยเหรอ
แต่ว่า
ได้ไม่ได้
ผมไม่โดน
โอ้แทนไม่ได้อะไรของเราเลยนี่หว่าใช่ปะ
ได้แทนได้เล่น
ใช่วะ
อ๋อคือต้องตายอย่างเดียวถึงจะซื้อของ
รุด
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยชิบหายแล้ว
ซ้าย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 เออ
โอ้ย เฮ้ยกูต้องแฟดวะ
เฮ้ยโดนกูเดี๋ยวโดนดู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 อ้าว
ไอ้กูเฟียกูเฟียกูเฟีย
ได้
อะไรคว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 ร
มีลมก็บอกนะ
กูไม่มีมานาไม่มีเลือดที่อะไรทั้งนั้นอยากตาย
อยากได้ โอ้ย สวยซัน
เป็นสลัดนะน้องๆ
โจ๊กโจ๊กฟึบ
เอ อ
ไอสัตว์แต่โดนพิกซี่ไอสัตว์
มา ยืนลายยืนลายกันดิยืนลายกันดิ แถวตรง
แวบครับ
โดนแถวตรงสลัดยิงโป๊ะ
เอ้ย
เนี่ยไปเอาฮิวไปเอาฮิวไปเอาฮิว
มา
มาเปล่า
ไปอยู่ไปอยู่กดเลยกดเลย
กูแล้วกัน
หน้าเดี๋ยวรอแป๊บ
ไม่ได้เลย
โอ้โหไมโครโอ้ยโดนยิงอยู่ดี
นั่นเลยอ่ะ
เอ้ยกูโดนแปะโดนเหรอ
อันติกู20 วิอันติกู20 วิ
เฮ้ย
ไข่วะน่ะ
เฮ้ยโดนเฮียอะไรเนี่ย
โอ้พ่อมึงอย่างไกล
<laughs>
โรไปซื้อของแล้ว
กูอยากรู้ว่าโดนตัวอะไรไง แก
อยากแล้ว
รู้เลยได้รู้เลย
เฮียแพ้เสียงในหัววะ
มันไม่ขึ้นมาให้ว่า เออ
เอ๊ะเควินเดอะบอยเควินเดอะบอย
ซ้าย
นั่นแหละเฟียได้เฟียได้ เออปล่อยกูไปซื้อของเออ
ไม่ได้
อ่าอยากซื้อเหมือนกันนะ
มาน้อง
อ๋ออีลัมเบิลมันลดความเร็วด้วย
มาเลยพี่
โอ้ยกูโดนแอก ตลาดได้ปะใกล้มากเลย
ๆได้หมดได้หมดได้หมด
เอ๊ะ
โหแม่งยก
โหหน้าจอแดง กูมาแล้วกูมาแล้ว
อันนี้ nerf แล้วอ๋อไม่ไอของมูพาซีฟเนี่ย ตอนตายมันตาบอดกว่านี้อีกสีม่วงอะ
ขาด
แต่ตอนนี้มันปรับให้มันไม่ตาบอดแล้ว
กูจะโดดแล้วนะหนึ่ง
ใจเย็นเพื่อน
เอ้ยใจะเย็นล็อกก่อน
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยอ๋อโอเคเอาเลยเลย
พร้อมแล้วเอาเลย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยให้คีบเข้าป้อมไปกัน
ไม่มันจะเกิดแล้วดิทีมันอะ
เอาตีป้อมไหม
ก็มาครบแล้ว เฮ้ยมานาหมดไอ้เหี้ย ไอ้พวกมันหลอนจัด
โอ้โหแรงมากเซราฟีนสวย
7 วิอะ
แอก
เหลือ
เต้มึงโลเร็วเกินอ่ะพี่เต้
นัดสุดท้าย
ไปใส่แล้ว
มาฮิวมาฮิว รุดดับเบิล
เล่นเกมเต้ก็ได้แล้วก็ซื้อเพื่อคนดีเลย
จะตายแล้วว่ะน้องๆ
ฮิวให้
เติมเลือดไหมเติมเลือดไหม
เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดน้องเติมเลือด
โอ้ยรถถัง
เนี่ยเราไม่สามัคคีดีกว่าเห็นไหมเล่นเรากูเล่นอารามไหมเราสามัคคีกันจัดเลย
แถวตรงแถวตรง เออ
โดนรูทเลยดิเหี้ย
<laughs> โดนยิงคืน
อติ20 วิอติ20 วิ
เฮ้ยกูจะรั่ว
เฮ้ย
เฮ้ย ไอโก้
โอ้โหเฟียไม่ทัน โอ้โหชิบหายโดนรุด อติ10 วิอติ10 วิ
เอ็กซอละ
โอ้โห
เอ้ยกูเล่นยากกูเล่นยากโทษที
เค
โอ้โหเฮียกูโดนเด้ง
ระวังนะ
ไม่ไหวเราตายหมดไหม เอโก้ไหลอ่ะ
โอ้กดคิวเร็วไปนะ
เฮ้ยมันคือยังไง
ทำงานทำไม
โดนกระเด้งกระดิ่งเลย
เป็นคำถามที่ดี คำถามที่ดีมากนะครับนิสิต
ก็จะเกิดแล้วจะเกิดแล้ว
จะน่าโยน
ข้ามมาซ้ำ
ไอโก้ตาย
เอ้ยไหนอ๋อ
มีใครตามปะ
ตาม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 
ว่า
ได้แฟดลุยๆสโลว์ด้านซ้ายนะ สวย
นี่แล้วกูว่ามาดัก
ไม่
วับมาดักดัก
<laughs>
แถวตรงแถวตรง
เออไม่เหยียบต้นไม้ให้หมดเลย
อะไรนะแดน
ไม่เหยียบต้นไม้ให้หมดเลย
เดี๋ยวกูจะอันตีไซสลัดนะ พยายามเล็งอยู่
เออไม่ต้องไปโบกมันในป้อมก็ได้นะเว้ย เพราะว่าโบกปกติเราจะแพ้อยู่แล้วถ้าโบกในป้อมน่าจะแพ้มากกว่าเดิม
เราไม่มีป้อมคุ้มกะลาหัวแล้ว
เฮ้ยกูแปะโดนสลัด
รู้ดู
โอ้โหโล่ให้ใช้ทัน
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่น้อง
เดโก้ โซ
เออ
ไม่มีวะสกิลไม่มี
ไอ้จริงแบบอยากได้คนยืนเรียงแถวให้เมื่อกี้
ที่มันเคลียร์เวฟแบบชิบหายไววอดเลย
โหต้นไม้แม่งเยอะจัด
ไอ้ฉุน ฉุนวะน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ไม่มีมานานแล้วว่ะ
อันนี้9 วิ
เอ้ย พี่มีมานานแล้วน้อง พี่มีมานานแล้วไม่มีมานานแล้ว
ออโต้ไป โต้ไปออโต้ไป
ไม่มีนามีก็มีซีรีส์ก็อยู่
เออไอ้เหี้ยติดแทนไม่ตาย ไปต่อ หมด
สวย
สวยในสุดเราก็ได้ป้อมมาแล้ว ไป
เออ
คีบหมดคีบหมด
เออ
ก็ คลิปหมด แง่ เอาของกันเวทก่อนไอ้เหี้ย
เออ
ตอนนี้เวทเยอะมากแนวหน้าเดี๋ยวไม่ได้ยืน
เยอะสักอย่าง
ฝั่งแม่งมันเคลียร์เวฟน่าเกลียดเกินนะ
จริง
อ้าว อ้าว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 
เอ๊ะตีที่ตีป้อม
ชิหายแล้ว
คือซันเต้กูมีแต่ต้านเวทไอ้เหี้ยเพราะเสียงแรง
ไปอยู่พี่ชายในเจล
แหว่
กูเคยเห็นโออยู่โซโล่
แค่ทำไมทิ้งทำไมทิ้งเพื่อนมาแทน
อ่ะ
อืม
จริงเถอะ
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วปะ
เฮ้ยอันตีเลย
กูได้ยินว่าประจำนะแต่ไอจริง
อุ้ย แรงจังวะ รักชาติจริงใช่
เอาแต่ฮิวแล้วกูต้องออกมาเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยมันยืนในไฟยังไงวะ โอ้ยบางเกิน
ฝั่งก็ไม่ดีอยู่เลือดเยอะไม่ต้องแล้ว
อยู่โคตรเบาไอ้เหี้ย
อันอันติกู5 วิ
อันตี30ไอ้หลาดน่าโดนสุดละ
เอ้ย
แต่
ได้แล้ว
เจ็บมาก
เออเออนั่นไอ้มันสิงร่างไอ้สัตว์
ระวังโดนเฟียร์
เฮ้ยโน่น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 เฮ้ย
สวย
มาดิมาดิ
เอ้ย
โอ้ยอย่าโดนเวทยัด
ขอรถไม้หน่อยได้
อุ้ยล็อกสวยตาย
น่าจะใช่ ไหม
พุ่งได้นะ
เอาว่าสวยเนี้ย
ถึงปะ
เออเคาะกระบาลแม่งเออตีป้อม
ป้อมดิ ป้อมดิ
เออ
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
เฮ้ยมีคนมา
กูมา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 
โอ้โห
ควรควรควร
ถ้าลองมาติมึง
โอ้โหไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ้โห
คอลเลกทา
โอ้ย
โอ้
โอ้เอ้ยไม่ให้มันต้ามันดีไหมอ่ะ
ไหล
ไม่ไม่ไม่
ไม่
<chuckles>
ขนาดทีวันมันยังไม่ให้กูมาเลย
สงสาร
<laughs> ขโมยมันสตีวิท
แต่หน้าตัวเลทเกมทำอะไรสักอย่าง
ใครขโมยเพนต้าคูมา
โคตร
โอเนอร์
เออแคเรียกับโอเนอร์บอกลาดลาดลาด
เฮ้ยช่วยหน่อย
บอกให้สตีวิต
โอ้ยโดนยกไอ้เหี้ยเรามันโดน
มาโดนกระทืบแล้ว
ไม่ไม่ปิงเพิ่งเกิดไม่ใช่มันตาย อ๋อไม่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยมันจะเอาแผ่นใต้ไงมันได้กูถึงความไอ้เหี้ย
แล้วมันได้ไหม
สวยอเวนเจอร์ let's go
โอ้ยสัตว์ TF Carry นี่หว่า
รู้ว่ากูเป็น damage มากอะไอ้เหี้ย
แทนโอ้โหเหี้ยนิด เดียว
ทำไมตีช้าจังวะ
TF Carry ไม่ได้เอาลิตเติ้ลนี่ bro
อ๋อ
เอ๊ะ
อ๋อไอ้เหี้ยเอาแก๊ปมา
เอ้าไอ้เหี้ยบอบิก
อันโน
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอาก็นึกว่ารู้
แม่งจัดรูนอัตโนมัติไอ้สัตว์กูเพิ่งเห็น โอ้โหแม่งรูนสวะ
อะไรแล้วเนี่ย
ปิงไม่ต้องออกไอ้นี่หรอไอ้
เคล 180
อะไรวะ ไอ้อะไร
อะไรวะ
เยี่ยมรอกัน
แบ็คเคเวอร์เออ
ไอ้เหี้ย ไม่
อีกฝั่งก็ไม่ได้มีไม่มีเจาะเกาะเยอะขนาดนั้น
ยังไม่ต้องอ่ะฝั่งไม่ได้มีเกาะเยอะ
ตอนไม่มีเจาะแต่มันตีสแต็กสองด้วยมันก็คุ้มกว่าแล้ว
ไม่มันหมายถึงว่า
แต่ก็น่าออกนิดนึงนะมันมีวีโก้อะทำให้เลือดเยอะขึ้นหน่อย
คือ เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกเออ
เฮ้ยอาดิ
กว่าวีโก้แม่งเลยเหี้ย
เอาอันนั้นนี่โกูจะเอาไซร่าแต่มันไม่ถึงวะ อันนี้รวมกันดิเดี๋ยวฮิว
เออเป็นหน้าทำไมไม่ทำอย่างนี้ได้บ้าง
อ๋ออ๋อ
กินชีส
ระวังคลิปหายละ
โอ้
ไปเอาฮิวกันไป
ไอ้ คิวเซนด้าตอนมันยังไงนะถ้ามันเกิดคือยังไง
อะไรนะ
ไอ้ไม่ใช่เซนด้าไอ้เซราฟีนะ ต้องกดสองทีโดน
ไม่ได้
ทีโดนได้
เออ เซน่าไม่ได้เอาแอรี่มา
ไม่หมายถึงไอ้เซราฟี
เข้าใจ
ปกติมันไอ้พอมีแพสซีฟอะกดสองทีมันฮิวให้แทนให้โลด
มาแล้ว
ไม่ได้ยินเลยแดน
พี่เองน้องพี่เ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 อง
แต่ค่อยถามละจบไป
ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหเคดี้ตายพี่เคดี้จะตายหาแล้วพี่
โอ้หมด เออ กู เสียสมาธิอยู่ รู้แล้วมันไม่มีมันสโนว์บอลไม่โดน
เฮ้ยโอ้
โอเคอย่างน้อยก็ได้วะ
ว้า สวยแทน อุ้ยสวยแทนไอ้เหี้ย
มีใครจะตอบปะ
กูมีอติกูมีอติกูมีอติ
เพื่อนกูสู้ชีวิตจัดวอบิแก๊ป
ไป
เฮ้ยสวย
อุ้ยเหี้ย
โอ้โหแล้วกูโดดไปถึงนู่นเลยเฮีย
แทน แทนแบกจัดอุ้ยแพนด้าแพนด้าอุ้ย
ไอ้เป็นต้าเป็นต้าเป็นต้า อะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียว่าไปเก็บ
ดูไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้เหี้ย
อัน แดนมึงเอาแดกไม้เข้าไปแล้วถามสิ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งกระโดด
ไอเซราฟินตอนมี passive อะ
ไม่แทนไม่แทนจานมันเกือบเลือดเต็มได้ยังไงวะ
มันฮิวอยู่แล้วใช่ปะ
ก็ตัวกูดูดเลือดเยอะนี่
W ทำไมอ่ะ W เซราฟีน
วอลวิกนะเว้ย
ไอ้ป้อมก่อนไหมป้อมก่อนไหม
ก็ครั้งแรกได้โล่ครั้งสองได้ฮิวว่าหรือไงนะ
พยายามตีอยู่
เพราะทุกคนเป็นหุ่นยนต์
เฮ้ยโดนกูโดนดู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 
เฟียเฟียเฟียสวย
เกลียดตอน
เหี้ยมี sound effect ด้วย
มี OST ขึ้นของตัวเอง
ไอ้เหี้ย แล้วแม่งเสือกเป็น Star Walking ด้วยประเด็นไอ้เหี้ย sound effect ผิดเพลงไอ้สัส
เอ้าก็ถูกแล้วนี่
ถูกแล้ว
เอ้าเหรอ
เอ้า ก็
เคซันเต้มันต้องเพลงไอ้นี่
ของคาสเต้ไง
Heartsteel
อ๋อมีทั้งคู่อะ
มันต้องเพลง Heartsteel โว้ย
Star Walking มันก่อนเว้ย
ตอนแรก Star Walking อะไรตอนที่มันเปิดตัว
เออฮอกกี้มันคลาสสิกกว่า
Star Walking มันไม่จวดมันไม่จวด มันเพลงมันดำไปหน่อย
เพลงประจำชาติ DRX ไง
W กูมาทำไมมันก็ให้โล่แล้วก็ฮิวนะ
มันต้องมีโล่ก่อนถึงจะฮิวของเรา
ใช่ใช่ก็ double cast ไงแล้วกูจะได้โล่จากใครอ่ะอ๋อให้มีไอให้ไอเน็กกับเกาะกลัวได้
อันติกูจะขึ้นละ
ไอเน็กมึงมีเกาะป่ะเดี๋ยวลองดิเอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวกูขอ
เอาอย่าง
รอแบบเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกูต้องใช้คิวทิ้งก่อน ไอ้มึงลองเกาะกูดิ
เออไม่มีโล่เลย
ใช่ฮิวได้เลย
ไม่ไม่
สนใจส่วนปะ
สนใจ
ใจอยู่แต่ว่าไม่มีจังหวะ
สดสด
โอเค ใครเข้าพุ่งเข้าไปใกล้ๆมันอ่ะบอกเลยเดี๋ยวกูอาเข้าไป
เฮ้ยไอ้นี่ไงกูไง
กูอติ
เฮ้ย
ไปด้วยช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่เอกต่อแล้ว
โก้ไอ้โก้เออเออ
พยายามอยู่
เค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 
เออ
เคเคเค
แต่กูตายไปแล้วก็
ไปเลยเควินเดบรอย ไอ้เหี้ยนี่โดนละ มันโผล่นี้โผล่นี้
รู้แล้วรู้แล้วไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บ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 อ้าว
ใจเย็นเหลือเกินเหลือเกิน
กูไม่เห็นอะไรเลยเหี้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ว้า โอ้โหสวยแทน
เข้าประตู
<laughs> ไอ้ตายคาประตูเฉยไอ้เหี้ย
แอก ไปแต่ตัว
ไอ้ตัววิญญาณไม่ตามไปด้วย
มากูได้นี่ละสปิริตไวเซตแล้วก็เดดเดี๋ยวออกเดดแดนต่อ
ใครมีโฟเทนฮาร์ดเลย
ความตายติด
โอ้
เฮ้ย warp ไปประตูนี้แล้วก็ใส่พวกแม่งเลยครับปะ
ไปไปไป10 วิ10 วิกูจะเกิด
ปุ๊บ
ไอ้เชี่ยติกูยัง
เฮ้ยเหี้ย
อ่ะ
ไม่ถึง
ไม่รอ
แล้วโดน
เลยดิเดี๋ยว
กูเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้สนุกโอ้โห
โอเคได้เยอะ
เอ้ย ไอ้กูรอของนะทุกคน
เอออันติกูขึ้นแล้วเหมือนกัน
ระวังตี ตลาด คนกูขอ10 วิขอ10วิ
มันอาจจะอยากอาใส่กูอะไอ้ฟีอะ
คนขอ10 วิทุกคน
กูต้องรอดูมันก่อนนะ
อืม
โอเค
มามามา พร้อมแล้ว
ฉลาดได้ปะ
เฮ้ยไม่ถึง
ก็ค่อยนะ
เฮียยังไม่ถึง
ไปอยู่
อะไรมา
ไม่ถอยก่อนรอตีซาร่าก่อน
เฮ้ย สวยอยู่นะแทนไอ้แดนเฮ้ยเฮ้ยไอ้วิโก้ เฮ้ย
ตายสองตายสองข้างหลังตายสอง
ไม่ถึง
มาเหลือสามมาเหลือสาม
ไล่ครับไล่ครับไล่ครับ
พวกวิโก้อยู่ไหนพุ่มวะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่อยู่นู่นละ
ไม่ไม่อาจจะไปพุ่มหลังได้นะเว้ย
มันอยู่
ไม่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กูเห็นอยู่
โอเคโอเคโอเค
ตีป้อมทีได้ไหม
ปอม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 
ตีอยู่
โอเค
โอเค สวยครับน้อง
ทรีเทร มินูซูโซเวอร์ โอ้โหโกเลย bro
อยาก เออหรือว่ามันจะเอาอะไร
เฮ้ยมันแฟด
เฮ้ย มีคนโดนเปิด
อย่า
เฮ้ยรูท
โดนกูโดนกูโดน
หาแล้ว
อย่าแล้ว
ยิงไปตรงนั้น
ไม่ตายก็มงเลยไม่ตายก็มงเลย
โอ้ยแล้ว
เออสวยแทน
อ๋อ
โอ้ยสัตว์ยิงฮาเลยนะ
โอ้โหมันยิงเฮียอะไรวะน่าซอยแบบยิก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 
นี่มันไม่ออกกุนซูนะเนี่ยไอ้เหี้ย
มันกำลังจะเอาไอ้วิกเกตเป็นชิ้นต่อไป
งั้นกูคงต้องอาหรือเฮีย ไอ้นี่แล้วมั้งเนี่ย ไม่งั้นแม่งได้ซอยรัวจะ เข้าวาร์ปเลยปะเข้าวาร์ปเลยปะ
เลยว่าเลยนะ
เข้าได้เข้าได้
เดี๋ยวกูเข้าเดี๋ยวกูเข้า
กูเตรียมวีหนึ่งเกิด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
ไอ้เหี้ยทีเอฟโดนทีเอฟโดน
เอาเชี่ย ไอ้มึงออกจากอากู
โอ้กูว้าไปหาทีเอฟ
ไม่ก็ไม่คุ้มอ่ะไอ้เปล่า
ไม่เลยเมื่อกี้โดนสาว
เออเมื่อกี้
แกนะเขามีเอ็กซอร์ให้อยู่แต่ว่าระวังวี
กูมีอันติกูขึ้นเลย
อันตีกูฮะนาทีหนึ่งอะ แกแล้ว เฮ้ยวี กลัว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 
มึงดูแลวีกันเองได้ปะกูต้องมองไอ้เฮียไอ้นี่วะไอ้เฮียไพ่อะ
เวียโก้เวียโก้กูดูแลให้
โอเค
กูต้องมองทีเอฟอะ
ต่อยกับ กูอยากต่อยวีโก้มาก
เฮ้ยเซน่าหลำ โอ้เจ็บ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 
โอ้ยใจ
ๆทีเอฟทีเอฟ
เอ้ยไม่ไหวเน็กไม่ไหว
ไว้ไว้เข้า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  อันติ13เฮ้ยสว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 ย
เฮ้ย
ไม่เงย
รุดรุดรุดโหรุดไม่ถึงเอ้ยรุดถึง
รู้ดูถึงจะไกลมาก
เอ้ยก็แหลม
นี่ไงแล้วสโนว์บอลไอ้สัตว์
เพีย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 
มองอยู่มอง
โดน ดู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 
เฟียเฟีย
เอ้ยกูดันคลิปก่อนกูดันคลิปก่อนทุกคน
โอเคไม่โดน มารวมฮิว
หาคิวผมว่าให้หมด
โดนนั่นน่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ไม่โดนว่ะโอ้เจ็บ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 
นะเฮียใส่ล่าเนาะ
เวฟเคลียร์หาอะไรในฝั่งโอ้เคลียร์แม่ความ
กูตีป้อมกูมองป้อม
ไม่ได้วะ
เราไม่ตัดเรือแล้วกัน
ไม่ลงว่ะ ระวังระวังนะ 6 วิ
ใส่ตับไปที่ ใส่ล่าสลัดแม่งยังอยู่
ให้กูแฟดปะ
อันตีสามวิอันตีสามวิ
โดนหรือเฮ้ยไอ้เหี้ย
โดนอยู่โดนอยู่รู้โดนรู้โดน
ดูดู ดูดูดู
สวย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 
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ก็หลังหลัง
เวงกูเวงกูเวงกูเวง
กูอ่ะอันติ
รู้สวยรู้สวย
กูโดนกูโดน
เทียบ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 
เทียบเทียบ
เฟีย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 
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ย
ว้า เอียดันวะ
แค่นิดเดียว
มันเหลือสองตัวนั้น ตัวอื่นตาย
เป็นคอมโบน้อง
สีลัมเบิลใช้ยาก
มานากูหมดว่ะ
ไม่เหมือนวิกเตอร์เลย
นั่นดิ
จริง
เลือดกูก็หมดเหมือนกันแทนเอาไงดี มันถ้ามันเกิดมันจะว้ามาดักเราได้เราถอยไป เราจันไม่ขึ้นอยู่แล้วไม่มีที่เนี่ย
ไม่มีรีมานาให้พวกมึง
เอามานาจากอันนี้ก็ได้จากอันติเอจากเลือดเนี่ย
เออเก็บไปเบื่อ
อันนี้ได้มานาด้วย
เต้นก่อน
เก็บให้หมดเลย ถ่ายให้หมดเลย
มาถ่ายมาถ่ายมา
เดี๋ยวไฟหน้ามา
เอ้ยเรารอแคมป์ปะ
เก็บไว้อันหนึ่งเหรอ
เราแคมป์พุ่มกลางได้ปะพุ่มกลางได้เปรียบวะ
ได้ได้ได้ไปเยอะแต่ช้า ไอสัตว์เข้าประตูสิลุกโอ้
อันติกูขึ้นละ
เกมมาอยู่มาอยู่มาอยู่ช้านะ
อืม
เอ้ยก็รุด
โมโมเคอยู่โมโมเคอยู่
อันติก็ มองทีเอฟกันดีๆนะ
ใจเย็นทุกคนค่อยๆค่อยๆค่อย
ค่อนข้างจะไกลค่อนข้างจะไกลเทียบค่อนข้างจะไกล
ฮิวฮิวแดนอ่ะกูว่า หยิบแดงขึ้นมาเล่นต่อได้อยู่
หยิบแดงขึ้นมาเล่นต่อ
ๆไอ้เหี้ยไม่เห็นเพื่อนเป็นตัวอะไรวะเฮ้ย
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยไม่มีคิวใช่ปะ
โอ้ไม่ฮิไม่ฮิวเชื่อวิเมื่อกี้
โอเคโอเคมาละมาละ ฮิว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 
กูฟังมันไม่หิวไม่หิวไม่หิว
โดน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  โอเคมาละมาละค่อยๆก็ได้
โอ้ย ซีซีมันเยอะจังอะน้อง
เอ็นไม่ได้
รู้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 
ตีซาร่า
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เทียบต้องโดนกูละอ้าว ดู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 อ้าว
ตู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 
โดนตันแป๊บนึง
เอ้ยเอ้ยก็มา
ระวังระวังวี
โอ้โดนเดียว
อันติกูจะขึ้นละอันติกูมาให้วีตลอดได้
มิกซอส
เซราฟีน
เราต้องเล็งเทียบก่อนใช่ไหม
เอฟกับวีอ่ะ
โลโก้
เก็บฮิวให้
ส่วนได้ปะเตรียมเข้าได้ปะ
เตรียมอยู่รออยู่
มีอติแล้วพร้อมแล้วพร้อมเลย
วีโก้วีโก้อันติ ทวน
TF อยู่นี่มาร์คเป้าให้อยู่โดนสวยอัน
โดนสามโดนสาม
โอ้ขออันติสวย
ตีสวย
เอ็กซอนเอ็กซอนเอ็กซอน
แย่แล้ว ไปเลยน้อง
เฟีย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 
เอ็กซอนเอ็กซอนเอ็กซอน
สวยแทน โอ้ สวยทุกคน
โอ้
เซรา2 ล้านลี
ๆตัวยากตายยาก
กูแปะสโนว์บอล
ไปอ้าวโดนไปครับน้อง มาแล้วแทน
โอ้โหไอเด็ก สวย เออ
นี่พลังของเซราฟีน
ที่ศิลปินชามสาม โอ้โห
แค่มีคนยืนข้างหน้าที่ให้อาแม่งถึงอะ <laughs> เล่นแบบ ถ้าไม่ได้เล่นกับเพื่อนนี่แม่งชอบ